ก็เป็นผ้าอาบน้ำโดยไม่ใช้น้ำนะเป็นนวัตกรรมของคนไทยจดสิทธิบัตรเป็นหนึ่งเดียวของโลกนะครับซึ่งผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับผู้ป่วยโควิดแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์นะครับที่เราได้เข้ามาช่วยและโรงพยาบาลสนามตอนนี้นะครับหลายแห่งนะครับมีความจำเป็นเราก็เลยพยายามที่จะ บริจาคนะครับในจุดต่างๆนะครับ
ก็ขอบคุณท่านผู้จัดการนะครับบริษัทไวต้าเฮาส์จำกัดนะครับ แล้วก็น้องๆมิสแกรนด์ กาฬสินธุ์มหาสารคามนะครับ ที่ได้บริจาคเราก็จะนำสิ่งของเหล่านี้ได้ไปบริจาคให้กับผู้ป่วยครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ขอบคุณครับ
แผ่นที่หนึ่งจะเป็นแผ่นที่ใช้ เหมือนสบู่แผ่นที่สองก็คือจะเป็นเหมือน น้ำกับผ้าเช็ดนะครับ
ในนามชาวอำเภอสมเด็จนะครับ ขอขอบคุณบริษัทไวต้าเฮาส์จำกัดมามอบนะครับ สิ่งของสนับสนุน ในวันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ เราจะนำในส่วนของอุปกรณ์นะครับ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ เพื่อ คนที่ ติดเชื้อนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ
ก็เนื่องจากว่าเรามีผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งนะครับเหมาะสำหรับ ผู้ป่วยติดเตียงเหมาะสำหรับผู้ป่วยนะครับที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้โดยเฉพาะโรงพยาบาลสนามนะครับซึ่งมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องใช้นะครับผลิตภัณฑ์ในเรื่องของนวัตกรรมผ้าอาบน้ำโดยไม่ใช้น้ำนะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์นะสูงสุดนะหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่านะครับเราจะได้นำสิ่งดีๆนี้ไปมอบให้กับชุมชนไปมอบให้กับผู้ป่วยไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ได้ใช้ในโอกาสต่อไปครับขอบคุณนะครับ
แพทย์หญิงแวววลีพลเยี่ยมนะคะ แพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลธวัชบุรีนะคะ ในฐานะผู้อำนวยการโรงพยาบาลสนามนะคะ ก็ขอขอบคุณบริษัทไวต้าเฮาส์จำกัด แล้วก็กองประกวดมิสแกรนด์มากๆนะคะ ที่ให้การสนับสนุนโรงพยาบาลสนามของเราค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กิจกรรมในครั้งนี้นะครับจะสำเร็จไปไม่ได้นะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์วรสิงห์ถนอมสิงห์นะครับประธานกรรมการบริษัทนาไวต้าเฮาส์จำกัดนะครับนายแพทย์บรรลือกลองชัยนะครับ ผู้ผลิตและคิดค้นนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์นะครับนะและเป็นนวัตกรรม ที่ได้รับรางวัลของคนไทยนะครับและลือไกลทั่วโลกนะครับที่ได้มอบนะครับนวัตกรรมชิ้นนี้มามอบให้กับโรงพยาบาลสนามนะครับทั้ง3จังหวัดในครั้งนี้ด้วยนะครับและหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเราคงได้รับความอนุเคราะห์จากท่านเป็นอย่างดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับนะฮะช่องทางนะครับในการติดต่อนะครับ ตามเพจ Facebook และเบอร์โทรข้างล่างนี้ครับ